ยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าแล้วก็หัวเข่าเนาะกับขาหลังจากที่เราตีแบดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดบ่าลงด้วยนะหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบถ้าเราไม่ยืดทุกวันเนี่ยอาการเกร็งของกล้ามเนื้อก็จะสะสมขึ้นทุกวันทุกวัน เวลาจะหัน 45 องศา มือซ้ายไพล่หลัง มือขวาอยู่ตรงนี้นะ ข้างขวานี่
You're listening to The Collection Room by Jongnow.
สวัสดีค่ะมะนาวนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ วันนี้จะพาแฟนเพจ Jongnow นะคะ มายืดกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่า แล้วก็หัวเข่าเนาะกับขาหลังจากที่เราตีแบดเสร็จแล้วนะคะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ เราจะมายืดกล้ามเนื้อบริเวณแขนแล้วก็หัวไหล่เนาะเอามือขวาค่ะพาดมาด้านข้างนะคะ แล้วก็เอามือซ้ายล็อกเอาไว้ โดยเราต้องล็อกเหนือข้อศอกขึ้นมานะคะ ปึ๊บแขนเราก็เหยียดแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้ถ้าเราแบบว่ายกมาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ยืดหัวไหล่เท่าไหร่แล้วมันจะไปยืดด้านข้างแทน เพราะฉะนั้นให้เรากดหัวกดบ่าลงด้วยนะคะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ค่อยๆบิดไป ล็อกไว้เหนือข้อศอกนะคะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณหัวไหล่นะคะ แล้วก็ลงมาด้านข้างเล็กน้อยเนาะ อย่าลืมกดบ่าลงด้วยนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆประมาณ 3 ลมหายใจหรือว่านับ1ถึง10 ก็ได้ค่ะ จะเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบนะคะ ก็สลับข้างค่ะ ยืดแขนซ้ายไปนะ แล้วก็เอามือขวาล็อกเหนือข้อศอกนะคะ เรามายืดเป็นเปิดสะบักแขนด้านบนนะคะ เปิดสะบักด้านบนอย่างนี้เนาะ ยืดแขนมือขวาขึ้นนะคะ แล้วก็พับลงมาด้านหลังอย่างนี้นะคะ เอามือซ้ายอ้อมมาจับส่วนข้อศอกของเรานะ เหมือนดันแขนไปด้านหลังนิดนึงเนาะ ให้พ้นศีรษะเราแล้วก็ยืดมาแบบนี้ค่ะ แต่หลังเราตรงนะ เพราะเราจะเน้นยืดแขนกับ ตรงหัวไหล่ก่อนเนาะ ใครอยากยืดสีข้างลำตัวด้วยก็โน้มลงมาอีกหน่อยหนึ่งค่ะหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ สบายสบาย ค่อยๆคลาย สลับข้างค่ะ คราวนี้เอาแขนซ้ายบ้างนะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็พาดไปที่ด้านหลังเหมือนเดิมนะ คราวนี้ยืดสีข้างลำตัวเพิ่มนะคะ โน้มลงมา หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ท่าหนึ่งก็คืออยากให้ นั่งพับเพียบก็ได้ค่ะ เราจะยืดแขนด้านหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาตีแบดก็ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ข้อมือนะ ท่านี้จะได้ยืดแขนด้านในนี้ทั้งหมดเลยกับข้อมือของเรา กระดกข้อมือลงก่อน แล้วก็เอามาวางไว้ที่ ตักของเรา แล้วก็ยืด พยายามทำให้ฝ่ามือให้ส้นมือของเรานะคะ แนบชิดติดกับหัวเข่าไว้เลยนะ ไปอีกก็ได้นะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นทำอย่างนี้ก็ได้อยู่ข้างล่างอย่างนี้เนาะเชิดตัวขึ้น หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ใครที่แบบแขนตึงนะ จะแบบรวดร้าวมากเลย จะได้ยืดทั้งแขนเลยนะ ลงไปถึงข้อมือของเราเลย แล้วก็สลับข้างค่ะ เวลาทำท่ายืดนะคะ ข้อควรระวังของการทำท่ายืดคือไม่ฝืนค่ะ เราทำแค่พอเรารู้สึกตึงพอนะคะ แล้วมันจะค่อยๆได้มากขึ้นเอง แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มของบ่าคอเนาะบางทีตีแบดอาจจะแบบหันศีรษะอะไรอย่างนี้เราจะเกร็งบ่าคอด้วย อันนี้ก็จะเป็นการยืดบ่าคอ 6 ทิศทางนะคะ ซึ่งคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เป็นท่าที่ควรทำเป็นประจำ ถ้าเรานั่งอยู่กับพื้นนะคะ มือนะคะทับเอาก้นทับมือไว้ก็ได้ เพื่อเป็นการยึดเนาะยึดบ่าข้างหนึ่งไว้ หรือเราอาจจะเอามือไพล่หลังก็ได้ เพื่อเราจะยึดบ่าข้างนี้นะ หลังก็คือตรงให้หลังตรงนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อคอและบ่าเท่านั้นนะคราวนี้เอาแขนซ้ายไพล่หลังปุ๊บ เอามือขวาอ้อมลงมาโน้มศีรษะเราเอามาจับที่ใบหูข้างซ้าย แล้วค่อยๆโน้มศีรษะเราลงมา หลังเราจะตรงนะคะ บ่าอันนี้ไม่ยกตามนะ ถ้ายกตามมันก็จะไม่ได้ยืดเนาะ เราต้องฟิกเขาเอาไว้ แล้วก็ยืดศีรษะมาด้านขวา หลังตรง หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ สามลมหายใจ จุดที่ตึงก็คือบริเวณคอด้านข้างตรงนี้เลย คราวนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะเปลี่ยนข้างเนาะ ให้เราหันเป็นทิศ 45 องศาด้วยนะคะ เมื่อกี้คือทิศ 90 องศานะ คราวนี้เวลาจะหัน 45 องศา มือซ้ายไพล่หลัง มือขวาอยู่ตรงนี้นะ ข้างขวานี่เราหันหน้ามาที่ข้อศอกขวา หรือว่าประมาณเอาตามองหัวเข่าของเรานะคะ หลังจากนั้นเอามือ เมื่อกี้มืออยู่ข้างหูเนาะ อันนี้มือจะโน้มไปข้างหลังนิดนึง จับไปที่ศีรษะด้านหลัง แล้วก็กดศีรษะลง ตาเราจะมองมาที่หัวเข่าเรานะคะอันนี้เราจะรู้สึกตึงบริเวณคอลงมาที่สะบักข้างหลังนะ มันจะเป็นคนละแนวกันกับท่าเมื่อกี้นะคะ ท่าเมื่อกี้จะได้ 90 องศาจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดท่า 45 องศาแล้วก้มลงมันจะโน้มไปที่ขอบสะบักแทน นิ่งค้างไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ก็เมื่อกี้นะคะ ท่ายืดบ่าคอโน้มไปแล้ว 4 ทิศนะคะ เรายังเหลืออีก 2 ทิศก็คือก้มแล้วก็เงยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำก้มก่อนนะ เราผสานมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้ที่ท้ายทอยของเราแบบนี้นะ คราวนี้พับศอกมาด้านหน้า อย่าลืมพับศอกนะ เพราะว่ามันจะช่วยฟิกกล้ามเนื้อให้ได้ยืดได้มากขึ้นนะคะ เอามือของเรากดศีรษะลงหลังตึงนะ ให้คางแนบชิดกับหน้าอกเลยนะคะ อันนี้จะได้ยืดคอด้านหลังลงไปถึงสะบักนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ คราวนี้เราก็จะมายืดคอขึ้นด้านบนด้วยนะ ให้เราผสานมือแบบนี้นะคะ แล้วเอานิ้วโป้งของเราเนาะชายคางขึ้นมาเชยคางขึ้นไป ยืดขึ้นด้านบน ไปให้สุดเลยหลังตรงตามองเพดานได้เลยนะคะ มันจะยืดคอด้านหน้านะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สามลมหายใจ แถมให้อีกนิดนึงสำหรับคนที่ชอบก้มหน้าทำงานหรือเล่นมือถือนะคะ อาจจะใช้3นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะไว้ที่คางของเรา แล้วก็ดันกลับเข้าไป หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ท่านี้อาจจะไม่ได้เรียกว่ายืดนะ แต่จะเป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอด้านหลัง โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ท่ายืดบริเวณสร้างความแข็งแรงของเข่าแล้วก็ขากันนะคะ ท่าแรกจะเป็นท่ายืดบริเวณขาด้านหลังเนาะกับน่องนะ คือยืดขาไปให้สุดเลย กระดกปลายเท้าขึ้นเข่าเราให้แนบชิดติดกับพื้นนะคะท่านี้จะได้ยืดบริเวณน่องกับขาท่อนบนด้านล่างตรงนี้นะ ค่อยๆกดนวดลงไปเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อเรานิดหนึ่ง แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้น เข่าแนบชิดติดกับพื้น มือแตะปลายเท้าได้ให้เราแตะใครไม่ไหวถึงตรงไหนได้เท่านั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้กระดกปลายเท้าไว้ แล้วเข่าแนบชิดติดกับพื้นนะ แล้วก็ยืดหลังขึ้นเชิดหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ 3ลมหายใจ เราโฟกัสที่การยืดน่องแล้วก็ขาด้านหลังนะคะ ใครไหวแตะไปที่ปลายเท้าได้เลย แล้วก็ยืดตัวขึ้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ 3ลมหายใจ คราวนี้เราจะมายืดขาด้านข้างกันบ้างเนาะ ก็คือเส้นด้านข้างด้านนี้นะ ข้างในตรงนี้เหมือนเส้นตะเข็บกางเกงตรงนี้เลยนะคะ ให้เราพับขามาด้านหนึ่ง ข้างหนึ่งให้เรายืดออก 45 องศา ยืดออกให้มากที่สุดที่เราได้เลยนะ ใครไม่ไหวอาจจะสักแค่นี้ก่อนก็ได้ ให้มันตึงนะ พอรู้สึกตึงตรงนี้แล้วเราก็นิ่งค้างไว้นะ ใครได้อีกก็เอาไปเลยค่ะ ตามองศาที่เราได้นะ มือข้างนี้ก็วางไว้ที่เข่าด้านนี้ได้เลยนะคะ มืออีกข้างก็คือค่อยๆกดนวดลงไป แล้วก็กระดกปลายเท้าเข่าแนบชิดติดกับพื้นนะคะ ใครไหวแตะปลายเท้าได้เลย ใครไม่ไหวก็เอาเท่าที่เราไหวก่อน หลังตรง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆหัวกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะรัดมาที่หัวเข่าเรา ก็เป็นการได้ยืดบริเวณหัวเข่าด้วยนะคะ ใครไหวเราอาจจะแบะข้อเท้าแบะปลายเท้าออกอีกก็ได้เนาะ ให้เราตึง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ 3ลมหายใจ ถ้าเกิดว่าบางคนไปออกกำลังกายตีแบด บางทีเรามีจ้ำมีกระโดดอาจจะปวดบริเวณหัวเข่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมายืดหัวเข่ากันนะคะ อันนี้จะเป็นท่านอนนะ ให้เราค่อยๆนอนหงายลงก่อนนะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราเอาขาข้างนึงเนี่ยมาเอาส้นเท้าเนาะไว้เหนือหัวเข่าด้านซ้ายนะ ข้างขวาเราก็กดลงแค่นี้เลย อันนี้ค่ะหลักการคือมันทำให้หัวกระดูกหัวเข่าเราเนี่ยปกติกระดูกมันจะชิดกันอย่างนี้เนาะ เราก็แค่ยืดเขาให้มันมีช่องว่างห่างออกจากกัน แล้วเราก็เนี่ยค่ะสบายๆขยับนิดนึงยืดหัวเข่าแค่นี้เลยก็จะได้ยืดบริเวณหัวเข่าของเราสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วมีปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็ไปอีกข้างนึง คราวนี้เราจะฟิกกล้ามเนื้อบริเวณเวลาหัวเข่าเรามันมีกระดูก2ข้อที่ต่อกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีกระดูกกลมๆเล็กๆที่เคลื่อนไหวได้เนี่ย เวลาที่เราจับหัวเข่าเนี่ยมันจะดึบๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือกระดูกสะบ้าเนาะ เราก็ยืดขาเหยียดตรงก่อนนะ คราวนี้ให้เราเหมือนกระดกปลายเท้าเกร็งสะโพกขึ้นมาอย่างนี้ อึ๊บ ตรงลูกสะบ้าของเราอะค่ะ มันถูกฟิกเอาไว้ด้วย แล้วก็นิ่งค้างไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ 3ลมหายใจ แล้วก็ค่อยๆคลาย ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ทำซ้ำได้ประมาณ3รอบนะคะ ถ้าเกิดไม่ทำท่ายืดใช่ไหมคะ เวลาที่เราใช้งานกล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆเป็นเวลานานเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ยกของหนักนะคะ แต่ว่ากล้ามเนื้อมันทำงานสม่ำเสมอ มันทำงานทุกวันแล้วถ้าเราไม่ยืดทุกวันเนี่ยอาการเกร็งของกล้ามเนื้อก็จะสะสมขึ้นทุกวันทุกวัน ตึงมากขึ้นตึงมากขึ้นก็เกิดเป็น trigger point เป็นก้อนปมกล้ามเนื้อรัดเป็นปมขึ้นมากรึบกรึบกรึบอันนี้คือเริ่มของมีจุด trigger point ขึ้นมาแล้ว เวลาที่กล้ามเนื้อมันยึดตึงมากๆนะคะ มันจะทำให้หนึ่งเลยคือการเคลื่อนไหวองศาของคอเนี่ยเราจะน้อยลง เวลากล้ามเนื้อตึงนะคะ กล้ามเนื้อตึงมากๆเนี่ยในมัดกล้ามเนื้อเนอะก็จะมีหลอดเลือด มีเส้นประสาทแทรกอยู่ในนั้นด้วย ก็อาจจะทำให้เราการไหลเวียนเลือดของเราอะค่ะ มันแย่ลง พอการไหลเวียนเลือดแย่ลง ในเลือดเราเต็มไปด้วยสารอาหารและออกซิเจนใช่ไหมคะที่จะส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เวลากล้ามเนื้อมันถูก fix ปุ๊บหลอดเลือดใหญ่ของเราที่จะขึ้นไปเลี้ยงศีรษะ หรือว่าหลอดเลือดที่ลงแขนเหมือนกันเนี่ยมันจะถูกกล้ามเนื้อบีบเอาไว้ทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี เราก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะได้ ปวดหัวมึนๆและอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อตึงเป็นสาเหตุได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นท่ายืดง่าย ๆนะคะ ที่เราใช้ได้เลยเป็นประจำนะคะสำหรับนักกีฬาแบดมินตันคนไหนนะคะ ที่ออกกำลังกายแต่ยังไม่ค่อยได้ยืดกล้ามเนื้อนะคะมะนาวอยากให้นำคลิปนี้นะคะ ไปใช้เวลาก่อนออกกำลังกายหรือว่าหลังออกกำลังกายก็ได้นะคะ เพื่อที่จะยืดคลายกล้ามเนื้อของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องการดูแลกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าการนวดการผ่อนคลายหรือว่านวดรักษาเนี่ยก็สามารถติดต่อมะนาวนะคะ ได้ที่เพจนวดกับหมอค่ะ ฝากแฟนๆ Jongnow ไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube ช่องนี้เลยค่ะ